สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
ไปพี่น้อง
โซเชียล
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนูกะไปเที่ยว รวมๆ เลยนะ มื้อนี้นะ หลายหม่องอยู่ หนูสิพาสาวจ่อยไป มื้อนี้กะบ่มีไผมากดดันหนูดอก หนูกะขับค่อยๆ แล่นสัก 30
มื้อนั้นเด้เหยียบ 100 บ่
เกือบ
ต้องแป๊บเดียวนึงเนาะ ผันว่ามาเลย ไป
ป๊าด ทุกคันนะ
ไงกุ้มกุ้ม
หันกล้องไปดูคน
อายะ สังเกตเบิ่งพี่น้อง ถนนบ้านเฮา นึกว่าไฟไหม้รถ
ที่ไหนได้
บุญ
มันกุ้ม
บรรยากาศวันนี้ตื่นมาเช้ามากับแดดพี่น้อง แดด
มาที่ไหน
มา
เล
เส
มางามซะด้วย
แน่สู้บ่แม่นกูเหยียบมันบ่
บ่
อากาศก็บ่ค่อยหนาวแล้ว เริ่มเข้าภาวะปกติ
มาคนเอามาเลี้ยงอยู่บ้านนอกก็บ่งามดอก
คือในเมือง
โล่ง มื้อนี้บ่มีฮอดเมฆแหม
สิเข้าเมืองพี่น้อง สิไปอันเวียกหลายเติบ มื้อนี้บ่มีไผสั่งให้ไปซื้ออิหยังให้ไผดอก นี่นะ สิไปซื้อเอง ยังสิไปซื้อหยัง บัตรเติมเงินก็ซื้อแหละมื้อนั้น
ให้ไปซื้อนมให้บักแทน
ขอบคุณคุณพี่ทางอันศรีสะเกษหลายๆ เด้อที่ฝากเงินมา ให้น้องแทนซื้อนม พอได้ซื้อนม
กินเก่งขนาด
ขอบคุณหลายๆ
เบิดจักกระป๋อง เบิดจักขวด
อาหารกล่องมาพี่
มันอันนั้นเด้
พี่น้อง ผู้ที่กำลังประสบภัยโควิดนะ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ เด้อ เนาะ ดูแลเจ้าของดีๆ เห็นใจอยู่ เป็นกำลังใจให้ เว้าจากใจเด้อนี่ บ่ได้ตอแหล เป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นคนลาวเฮาคนไทยคือกัน
พม่าก็ดี เอา
พากันหนีแตกตื่นเบิดเนาะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดแหละ ตาสงสารเขาเจ้าเนาะ คนที่ทำงานในบริเวณเขตที่มัน บริเวณเขตที่มันอันติดขีดสีแดงอะไรเนาะ มันแบบทำใจยากนะ
ปิด
อ๋อ
คนทำงานก็หยุดงาน
เห็นข่าวที่เขาแชร์มาแบบว่า คนลาวเฮานะ ถืกอันหยุดงานหยุดหยังนั่นแหละ นายจ้างเลิกจ้าง
ตกงานเหรอ
เขาก็อยากหนีมาบ้านนะ หนีมามันมาบ่ได้ติพี่น้องเอ้ย แบบว่าเขาเจ้าปิดด่านเลยเด้ บ่ให้ข้ามมาเลย ปกตินะ ในช่วงหลังๆ ที่ผ่านมานี่ ก่อนที่โควิดสิเข้ามารอบนี้นะ สามารถมาได้อยู่ คนลาวนะมาได้ แต่ไปบ่ได้ มาแต่ก็ต้องมาได้แต่กักโต
กะช่วงบ่าวไก่มาเด้
แม่น ผ่านไปพู้นแน่
บ่มีงานกะ
สิเข้าเมือง ก็คือมาฮอดพี้บาดนี้ เบิ่งแหน่เจ๊นะพี่น้อง ยับมาใกล้ๆ นะเจ๊ กระเป๋าเจ๊หั่นนะ โอ้ย
นั่นเลย
<laughs> นางเลิศ <laughs> โอ้ย มาฮอดร้านกกหมากทันพี่น้องจ๋า เฮาอันเข้าไปอันนั้น เข้าไปเมือง บ่ได้ซื้อของหยังสักอย่างดอก ไปแลกเงินมาให้แม่ เบิ่ง สิให้เบิ่งเงินก่อน 100,000 ไปแลกเงินมาให้แม่ อัน แม่น้องเทน แม่น้องเทน 1,000 แลกให้ทาแม่แหน่ พอดีเฮาแลกมา 3,000 3,000 นะ 1,000 บาทนะ ตอนนี้นะ มื้อนี้นะ เฮาแลกอยู่ฮ้านคำเนาะ 1,000 บาทนะ ได้ 333,000 กีบ เอ้ย 333,700 กีบพี่น้อง อันหยัง หยังเกาะ
กันบ่ซะ
ศพไส บ้านการนะ เออ เออ เป็นหยัง คือฮู้ ยังบ่ทันเว้าเลย
เอ้า กะแม่เสี่ยวเนาะ ก็ฮู้ตัวเนาะ
เอ้า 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 อีหลีติ
เออ แม่เสี่ยวดิฉันจ้า
แนวนั้นบ่เธอ
แม่น
สิไปติ ไผสิไป
นั่น คันสิถ่ายนะ ผู้ เพื่อว่าเขาจะเทปูน
เป็นหยังเกาะ เป็นหยังหน้า เป็นหยัง หน้าลอกปานงูสิงบ่
ผู้ ถ่ายผู้ ผู้ เจ้านายคอย
เฮ้ย
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มเพ้อเลือด เฮ้ย เฮ้ย สุดหล่อ เฮ้ย เอ้า เฒ่าหล่อเพิ่น พอดีแลกมา 3,000 เนาะ มีหยังกินแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้พาทัวร์น้องแคท เจ๊จอย โอ้ย กูเลิศกระเป๋านี่เด้ ห้อยศอกเฮ้ย ข้องศอก เออ นี่ห้อยจังซี่
ก็ได้มามื้อเช้านี่ FC
ย่างมา โอ้ย เลิศเด้
กระเป๋าแบรนด์ กระเป๋า
นี่เขาเอาเกาะแขนแบบนั้นแหละ เออ โห เลิศค่ะ
ข้างหน้าค่ะ
โห โอ้ย
มามาเถอะพี่น้อง
ใบจักแสนจ่อย
ฮะ
200,000 กว่าบาทนะ บ่แพงดอก อ่ะ เบิ่งแนวกินให้มึงดู มีอะไรบ้าง บ่เบิ่งดอกตัวนี้ คือสิมี
โอ้ย ยังย่างยังปิ้งอยู่
คนละต้องแต่ง เขาจะมาเตือนดอง จะบอกว่า
สิ้นหรอ
ดองใส่นะ
ดองมัน ดองเพื่อนนี่แหละ
ไม่ใส่ไส้กรอก ใส่แกก บ่มี
นี่เด้ ไส้กรอก ไส้กรอกไปนี่เนี่ย
ไส้กรอกยัง เออ ไส้กรอกกัน ไส้กรอกไส้อั่วนะ
เออ
กำลังจะย่างให้
ถ่ากิน
ถ่ากิน
ถ่ากิน เพราะว่าเวลาเขายังเยอะ
โอ้ย ใครตั้งชื่องามวะ เออ นะ
มา
เออ หน้าเนียนขึ้นเด้อ ฝักหลัง
เออ นะ คิ้วงามวะ
เพิ่นนะ
ถ้าเป็นคนบ่สวยบ่งาม เขาต้องยิ้มเอา
ใช่
คิ้วค่ะ
สเปกอยู่นี่
โอ้ย มันคือบ่แม่นแบบนี้นะ เห็นนะกระดาษคือจะว่า
ฮะ
คุณ
เอาผ้าปิดปากหน่อยเฮ้ย
นางบ่ได้แต่งหน้า
ค่อยถือได้โควิด เอายัง
นางเลิศเด้อมื้อนี้ กูขังแต่กระเป๋า <laughs> นางนี่แหละเดี๋ยวนี้นะ มาตนมาโต กูขังแต่กระเป๋านาง เออ อันนี้นี่
เอาเข้าตลาดกับหอยศอกย่าง
เลิศขนาด
เลย อย่าไปหิวกลางคืนแบบนี้เด้อ เดี๋ยวเขากระซ่า
ของแพงค่ะ ราคาแพง
ว่าซองเบิ่ง ซองเบิ่งข้างใน เห็นไหมลูก เห็นบ่นี่
ราคาแพงเว้ย
สุดหล่อ เอาบ่แม่จอยนะลูก ฮะ
เอาบ่ฮะ
เอาบ่
เดี๋ยว มาไว้
ยิ้มอย่างเดียวเลย
เออ ว้าวจ้า เดียว
เจ๊ มันคือบ่มีหมากโมวะ ช่วงนี้อยากกินหมากโมเด้
บ่ฮู้นะ หมากโมปีนี้มันอยากโรคมันอยาก มันอยาก
ถ่ากินไส้กรอกพี่น้อง จักเล็กจักน้อย
ส้มหมูก็มี
หมูเขาว่า
มีส้มปลาว่ะ
ส้มปลา
มายามใด
ส้มปลาของ
บ่แม่นว่าเอาเฮาขาด เฮาขาดอันนี้โลด เฮาขาดกับข้าวโลด
เอ้า
เพิ่นมายามใดนะ
จอยเข้ามาในพี่เฮ้ย
มีสายอยู่ในเนาะ
กินอยู่หั่น
วันนี้สิออกอัน สิไปอัน
เลิกกินสองคนมีส่วนตัว
มาอยากกินสองคน
ก็ไผบาดเนี่ย
มึงหั่น เอาไปปรุงอยู่พุ้นแล้วออกมานั่งกินอยู่พี้
ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีเนาะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดหิวอันได้อยู่แนวกินเด้อ
ฮ้านกรมกระทันเจ้าเก่า
เสียงสองคือมาวะ หืม เอาเสียงหนึ่งแล้ว ถืกแล้ว
เมื่อกี้ยังไล่อยู่บ่
<laughs>
ใส่ร้ายแม่ค้า
ถ้วยเท่าใดเฝอนะ ขายปกตินะ
โอ้ย ถ้วยละ 10,000 กีบ ขายบ่แพงดอก น้ำตกน้ำใส คนกันเอง
น้ำตกน้ำใสพี่น้อง 10,000 กีบ
มาเด้อ ไก่
30 กว่าบาท
40 บาทไปเลย
40 บาทโลด จบ
40 บาทเนาะ
น้ำตก น้ำตก
มาแต่ไกลแต่ไกล มาแวะเด้อ ร้านกกหมากกะทันทันใจ เพิ่นว่าคัน 10 ถ้วยแล้วแถมถ้วยหนึ่ง
เสร็จจะได้ให้ได้กิน 10 ถ้วย
ต้องมา 11 คน
เฉพาะมื้อเดียวหรือว่าทั้งปี
ทั้งปีเลย คันนั้น
โอ้ย
สะสมแต้ม
เอาสามถ้วย สามถ้วย ว่าสิกินคือกัน ว่าสิกินคือกันละบาดนี้
หมูเล่นกัน
พ่อค้ากับป๋าพี่น้องเอ้ย หุ่นป๋า
ป๊าป๊าว่ะ
ป๊าป๊า บ่วงมือลิงมีอยู่
มีบ่
ซ่อม ซ่อม
บ่วงลิงนี่
งาน
มันใส่มันเป็นค่ะ ไม่ถูกดิ
<laughs>
งานแต่คิดมันเป็นค่ะ
นี่คือพริกไทย
เฮามากมาก พริกไทยเนี่ยใส่หลาย
แบบลาวๆ เลยพี่น้อง บ่คือฝั่งไทย
ในใส่มันมีแป้งนัวอยู่
มี
กูจะใส่ละละอันนี้นะ ใส่เฮ้ยแป้งนัวนะ ถ้าแป้งนัวเม็ดใหญ่กูย่านเด้อ กูบ่ใส่ เออ ใส่โลด
เอาใส่อันนี้
เอาบ่วงสั้นมาแน่
นี่
มันไม่แซ่บ กินบ่แซ่บ
เขามักใส่แป้งนัว
โอ้ย มึงใส่กูบางลายมึงบ่เคยมึงได้นะ
น้ำมันก็นัวพอแห้งแล้ว
เราสิบอกว่าบ่ต้องใส่หลายเด้อ
พริกนี่ใส่หลายวะ
โอ้ย บ่ปานนั้น เน่ามึงเอ้ย เน่ามึงอ่ะ
มันบ่ได้เผ็ด
ขออนุญาตถิ่ม
พี่น้องหลายอย่าง
มันในเครื่องปรุงเขานะ น้ำปลา น้ำส้ม อย่างอันนี้นะ ฟ้าน้ำตาล
ใส่น้ำ
ซอสพริก น้ำปลาก็จะมาใส่ลงไปเลย
หวานหวาน
ยังว่าได้ซีมใส่นั่นใส่นี่ละ
ไปกินนำกันพี่น้อง
ปลาถูกกัดแซ่บปวดปวด
บ่เห็นเบิดสาม เออ เห็นแล้ว
เฝอลาวคล้ายๆ เฝอเวียด แล้วเขาจะกินกับข้าวปีพี่น้อง เอาพริกมาจิ้มแล้วกัด
แซ่บๆ ไหม
แต่มีคนมา หลายอยู่
ถ้วยเท่าใดนะ ถ้วยละหมื่น
ถ้ากูบ่ได้เอาน้ำมานำวะ
ถ้วยละหมื่น อยากได้น้ำยัง
ป๋าเอาน้ำมาเด้อป๋า
อุ้ยบ่ฮอดซ้ำ40 บาทเงินขึ้นเนาะ
อืม
35ประมาณนั้น
30ติบ่
30
35นั่นแหละไอ้กี่หน่อย
จ่อยเจอจริงเหรอ
ผู้บ่าวนั่นนะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยหมู่เบาไก่ได้อค่ะหมู่พัวโต
ใส่
มันดงหันเด้ไอ้หิบ
อยู่ข้างหลังนะ
เหยื่อซะจอย <laughs> บ่เห็นบ่เห็นนั่นจอดรถกระย่างไปโลด
แซ่บบ่จอย
แซ่บค่ะ
หมายถึงผู้บ่าวแซ่บบ่
แซ่บเบิด โหนกินเพ้อกะแซ่บแล้วเนาะเฮ้ยมีผู้อันยืนให้อันเบิ่ง
ข้างหลังนะ
อืม อยู่ทางหน้าเออ
นางกันบักพริกเบิดหน่วยหนึง
มาแล้วครับเลยจอย
คือสิบ่ได้เพชรเนาะ
อันนี้ก็แซ่บบ่หลาย
นั่นแหละยังว่าคือสิบ่เพชร
พริกหวานหวานหานี่เด้อ
อือหือในข่าวว่ามักพริกหวาน
แซ่บกว่าผักสลัดบะหมี่เลย
<laughs> แซ่บกว่าผักสลัดเบามีอีก
มานั่งนะไปมานั่งนะนั่งนะ
โอเคอีกได้
ไปใช่นะ
ใช่ก็ว่า อังกฤษก็ว่าสิบัตร โอเคเหรอ
สลัดจอย
เปล่าต้น ตรงนี้งานเป็นไง จับบิดจับบิด พี่น้อง
พอน้ำมาไปอีกคนพี่น้อง
นางใส่ตะเกียบบ่เป็น ไปห้านแล้วก็ต้องถามหามือลิง
เล็งไปหามันถูกกล้อง
เออ
ใกล้ๆมันเลย
เห็น เห็น
แต่นั่งคลิปมันคือมันเป็นดอก
อยากสแตกข่าวแห้ง
นางคีบไม่ถูกไม่เป็นค่ะ
ใส่มา
ตื่นมาอะไรก็มาหาผู้ชาย
อืม
เบิดสองหมากเลย
อยู่ได้ย้อนผู้ชายแหละผู้มือเนาะ ถ้ามันมีผู้ชายนั่งตาย
สดคำใหญ่ๆนะเฮ้ยครับตาสวนโลด
แก่นแก่พี่น้อง
ยันแขนนี่เด้น้ำเพิ่นก็เอามาให้เลยยังสิยันแขน
นะถึงว่าเป็นข่าวของเจ้าตรงนั้นมีน้ำใจอยู่เด้อค่ะ
อืม อืมไอหมีแซ่บบ่ไอหมีผักสลัดน่ะแซ่บสำของเจ้าอยู่
ลองซิมหมักพริกก่อน
หวานอันนี้บอกสิ จังซี่เหรอครับ
สาม
พอหาแล้วพอ
กะปิแท้
หลังจากนี้แล้วนะฮะสิ หลังจากกินเฟอแล้วเฮาก็สิไปงานศพต่อเนาะ
กำลังก้มหน้าก้มตาในการกินนางหิว
ไม่ได้ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินข้าวเช้านางว่า
ตื่นมาไปหาเลาะหาผัวอยู่
แม่น <coughs> นั่งกับป้ากับป้าพี่น้องกับตามมา
นางก็ไปเอากระเป๋าแบรนด์
FC ค่ะ
นี่เด้นี่ตั้งอยู่นี่น่ะ เออเอาไปตั้งให้นางแหน่
อืมเด็กนะ
ตั้งข้างๆเฮ้ยเออ
จะมันเลิก
ดูหลาหมาเห่า
<laughs> โพดโพ
นั่นคือแม่กับเฮิงแล้วเปล่า
อยากได้แต่เฮิงแล้วนางว่า
กระเป๋าใหญ่ปานนี้มีเงินใส่อยู่บ่
แค่บ้าฮับกับหมอมีได้
แถวบ้านเฮาบ่มีนางว่า อืม
กินเบิดอยู่จ้อย
จ่อยสิกินเบิดอยู่จ่อย
นางเบิดมาพริกสองมั่งหน่วย
จีมันซะมัน
อืม
จีมันใกล้ๆ คุ้งปากมันหลด จอยแพ้ซื้อให้กินนะ
ไปซื้อให้กินเฮ้ย
หัวหน้าค่ะ
หัวหน้า ไอ้บอยหรือไอ้หมี
หัวหน้าค่ะ
โตกะให้ไอ้หมีซื้อให้กินเด้อเฮ้ยให้ไอ้หมีเป็นคนจ่าย
เนาะ
อืม
เออมันหิวนะมันจะบ่ปากบ่ตี
กินอย่างเดียว
มันจะบ่ว่าบ่จ้า
กินอย่างเดียว
แซ่บแซ่บนะ
บางทีมันหอมบ่เผ็ดกินบางแหน่
เบิดสามหน่วยแล้ว
ตอนนี้แล้วพี่น้องขอบใจหลายๆที่ติดตาม ขอบใจหลายๆที่ติดตามพี่น้องพอกันใหม่
มันเริ่มมาก